สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง หมิวสิพาทุกคนมาเฮ็ดลาบปลาดุกนะคะ อันดับแรกเราก็สิเตรียมผักหอม จะเป็นหอมเปรย์นะคะ แล้วก็จะเป็นผักชี ผักชีหอมนะ ก็ล้างน้ำให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราซื้อมาจากตลาดแถวแถวบ้านเรานะคะ ทีนี้เราก็ต้องเตรียมปลา จะเป็นปลาดุก เราสิซื้อเอาแบบเขาย่างมาแล้วนะคะ หรือว่าไผสะดวกแบบเอามาย่างเองก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็สิเอาบักพริกมาตกแต่งหน้าตามันจักหน่อยนะคะ จักสองสามหน่วย พร้อมกับบักนาวนะคะ เราสิเอามาหั่นก่อนเนาะ แล้วก็ขาดบ่ได้เลยก็คือบักม่วงนะคะ บักม่วงสิเอาเป็นแบบเปรี้ยวเลยก็ได้ หรือสิเอาแบบสามรสก็ได้ แนะนำให้เอาเปรี้ยวเลยนะคะ แต่ว่าหน้านี้มันบ่มีบักม่วงก็เลยได้แบบนี้มาก่อนนะคะ พี่น้อง เราก็สิเริ่มลอกมันออกก่อนนะคะ แซ่บแท้เดะพี่น้องปลาดุก เราต้องไปหั้นหามาเฮ็ดเองเนาะ เราก็สิมาหั่นผักก่อน ผักก็สิเป็นหั่นให้มันพอดี บ่ต้องเอาใหญ่หลายนะพี่น้อง บ่ต้องเอาน้อยหลายพร้อม เอาพอดีเราได้หยำ หั่นก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ลาบปลาดุกก็สิเป็นอาหารประจำถิ่นของแถว ส่วนใหญ่เราเห็นอยู่ภาคอีสานนะคะ เฮ็ดกินทุกครัวเรือนเฮ็ดเป็นหมดนะคะพี่น้อง ไผอยากลองเฮ็ดเบิ่งก็ไปหาวัตถุดิบ มีสองสามอย่างเฮ็ดง่ายง่ายพี่น้อง ไผบ่อยากใส่บักนาวก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่าบักม่วงเราส้มอยู่แล้ว แต่ว่าบักม่วงหมิวเอามามื้อนี้มันเป็นสามรส มันบ่ค่อยส้ม สิเอาบักนาวใส่จักหน่อย หลังจากที่เราเตรียมหยังเรียบร้อยนะคะ หั่นบักพริกให้มันเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมครกเตรียมหยังเอามาตำ ตอนแรกเราก็ต้องเอาปลามาสับซะก่อนนะคะ ลอกเนื้อปลาแล้วก็สับสับเอา บ่ต้องเอาก้างมัน บักม่วงก็สับให้มันเป็นชิ้นน้อยน้อยนะคะพี่น้อง สะดวกแหน่หมิวเอาใส่ครกเลยนะคะ เพราะว่าพริกที่เราเอามาลาบปลาเราสิใส่พริกป่นนะคะ ถ้าได้บักม่วงน้อยแฮ่งสิหอมพี่น้อง หมิวบ่มีเนาะ เลยได้บักม่วงสามรส หลังจากนั้นเราก็สิเอาปลามาแกะสับก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นน้อยน้อยเนาะ ไผอยากเอามาตำเลยก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าสิสับก่อน ปลาดุกนี่หมิวซื้อมาตัวละสี่สิบบาทเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้อาหารก็แพง แต่สี่สิบบาทเราได้เฮ็ดลาบปลาได้ตัวหนึ่งกินก็อิ่มอยู่เด้อพี่น้อง เอาแล้วสิสับจักหน่อย นี่ต้องเลือกก้างออกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มันสิปักคอ บ่ต้องสับ อันนั้นนะคะพี่น้อง บ่ต้องสับละเอียด เราให้มันเป็นชิ้นน้อยน้อยพอ เพราะว่าเราสิตำอีกอยู่แล้ว หลังจากนั้นนะเราสิมาเอาบักพริกใส่ ข้าวคั่วใส่นะคะพี่น้อง ผงนัวใส่ เป็นพริกป่นนะคะ พริกผงเรา ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่เอาใส่สักช้อนหนึ่ง ช้อนครึ่งก็ได้ ต่อปลาดุกตัวหนึ่ง ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ ใส่หลายก็หอมหลายเนาะ ข้าวคั่วก็เนาะ แล้วก็ผงนัว ใส่จักช้อนหนึ่ง ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย ให้มันหอมนะคะ ตำตำจนบักม่วงมันเข้ากันกับเนื้อปลาเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็สิเอาผักใส่เลย ถิ้มใส่โลด อืม ใส่ผงนัวลงไปค่ะพี่น้อง ตำอีกเทื่อหนึ่ง กลิ่นเริ่มหอมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กินกับผักขาวกาดหื้นแฮ่งสิแซ่บ ป่นปลาดุก เบิ่งสีมันพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม เอาอีกสักคำ เรียบร้อยก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยพี่น้องเนาะ พร้อมกินกับตำบักแตง เนี่ย ไผมักส้มก็บีบใส่อีกนะคะ เรียบร้อยกับข้าวร้อนร้อน นี่พี่น้องเห็นบ่ เฮ็ด